โอเคงั้น ใช่ก็เดี๋ยวให้มาตั้ง เรามาเรียงแถว
ไม่เป็นไรค่ะ
อาริกาโต
อืม
เพราะว่า
วันธรรมดาก็ให้แม่ช่วยแล้วก็พ่อมาดูบ้าง พ่อเขาทำงาน ใส่เปิดอะไร
หรือว่าจะมาแปลงเกษตรให้ได้เลย
อันนี้
อาคมจะไปแนะนำหนูป่ะ เดี๋ยวเขาพูด ที่น้องจะเหมือนเป็นพิธีกรให้พี่
ตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้คือจะให้ถ่ายรูป
สูงต้องเรียนตามลำดับ เวลาถ่ายรูป สูงต้องอยู่หลังเวลาถ่ายรูปเวลาทำงานสูงต้องอยู่หน้า จิตอาสา
สรยเข้าแถว
ให้พวกผมนี่ได้
ไหนดูไว้แถว
เดี๋ยวถาม
พิธี หน่อยคารวะไปปลูกผัก ผู้นำ
เชิญอาสาท่านทางนี้ด้วยครับทาง ชุมชนครับ
ผู้นำชุมชนเชิญค่ะ
ชุมชนมาทางนี้เลยนะครับ ครับชุมชนมาทางนี้ได้ครับได้เลยสองแถวนะครับ
เดี๋ยวให้
ไปดูที่3 4 หรือ 3 2ให้แต่ว่าเป็น3 บ้าน 3 4
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ อาสา กาชาดทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยพลูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมทำเดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาพบกับท่านผอ.ของโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวขอเชิญท่านผอ.มากล่าวทักทายนะครับ ปรบมือหน่อย
สวัสดีทางทีมงานนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ยินเนาะค่ะ สวัสดีทางทีมงานคณะกาชาดนะคะ แล้วก็จิตอาสาทุกท่านนะคะ รวมถึงผู้นำชุมชน ห้วยพลูคณะครูทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมทำกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระพันปีของเราอะนะคะ โรงเรียนมีความยินดีอย่างยิ่งที่ทางจิตอาสา และ ทีมงานคณะกาชาดสภากาชาดไทยมาทำกิจกรรมให้ทางโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียน ดิฉันในฐานะที่เป็นตัวแทน ของคณะครูนักเรียนแล้วก็ชุมชน ขอกล่าวขอบคุณนะตรงนี้เลยนะคะว่าทางโรงเรียนมีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ทางสภากาชาดและจิตอาสามาทำกิจกรรมเพื่อ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทางชุมชนแล้วก็ทางโรงเรียนค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตเชิญ
ต่อไปนะครับ ขออนุญาตเชิญท่านกำนันตำบลห้วยพลูกล่าวทักทายกับทีมอาสาสมัครกาชาดด้วยครับ เชิญครับ
ไม่
ครับ
กำนันเอาสดๆเลย
ก่อนอื่น
สดๆเลย
ต้องขอกล่าว
กำนันไม่ใส่หมวกเลยร้อน
สวัสดีทีมงาน
โอ้ยแดดแล้วเนี่ยเนาะ
ผู้นำชุมชนทุกท่านแล้วก็ครูโรงเรียนบ้านห้วยพลู
อืม
แล้วก็ทีมงานกาชาดทุกท่าน
โอ้โห
ที่เข้ามาร่วมจัด กิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ถวายพระพันปีหลวง ทางเราท้องที่ท้องถิ่นตำบลห้วยพลูยินดีและเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ท่านเข้ามาช่วยกันทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเชิญทุกท่านถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงแล้ว เดี๋ยวเราจะ ให้ หันหน้าไปทางนู้นนะครับ เพื่อให้เห็นป้ายของโรงเรียนเดี๋ยวขยับเข้ามาเลยครับ น้องๆขยับเข้ามาเลย เลยลงมาเลย ขยับเข้ามาเลย แล้วก็หันหลังกลับหลังหันครับกลับหลังหัน
ดีเป็นดวงดีวะ
ทางด้านซ้ายมือของผมขยับมาทางด้านนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆเข้ามาจากด้านหน้า แบบคันปากนะ
โหแดดฝนไหมเนี่ยไม่รู้เหอะบ่ายเนี่ย โหแดดเนาะ แดดดีมากเลย แดดอย่างนี้กลัวไปบ่ายฝนนะสิเนี่ย
อย่าไปเยอะค่ะเป็นแถวคุณดูแถวด้วยคุณจะเดินตามกันไปทำไมขยับร่างกายค่ะ คุณขยับร่างกายค่ะหาที่นั่งให้ตัวเอง เอานั่งลง ข้างหลังคุกเข่าสูงค่ะ
ปิดแล้วค่ะ